เรือปลาลังอะนะคะ เป็นเรือที่ดัดแปลงมาจากเรือประมงไทยนะคะ แล้วก็ เราเพิ่มเติมดัดแปลงใส่เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อทำให้การทำการประมงเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรมาแทนแรงงาน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยุโกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่ท่าเรือจรินจังหวัดชลบุรีครับ โดยการนำของคุณนฤนาถหรือพี่เอจากกรมประมงนะครับ กรมประมงจับมือกับเซฟเด็กแนะนำเรือปาลัง เรือฝึกประมงอเนกประสงค์นะครับลดต้นทุนแรงงานเชื้อเพลิง และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกเรือครับ เราไปทำความรู้จักกับเรือปาลังกันดีกว่าครับ
เรือปาลังนะครับ ซึ่งเป็นเรือที่ทางเซฟเด็กนะครับ แล้วก็กรมประมงเนี่ยนะครับ ได้ร่วมกันนะครับ พัฒนาเพื่อให้มาเป็นต้นแบบ เป็นเรือที่จะทำให้ สามารถที่จะทำให้ ใช้เทคโนโลยีมาประกอบนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุน ในการใช้แรงงานนะครับ แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของแรงงานที่จะมาทำอาชีพ ในการจับปลาทำประมงเนี่ยมีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็อยากจะช่วยทำให้ ได้ผลผลิต สินค้าสัตว์น้ำนะครับ ที่จับมาจากทะเลเนี่ย สามารถรักษาคุณภาพนะครับ แล้วก็ มีมาตรฐานนะครับที่ดีขึ้น เพื่อที่จะมาให้ผู้บริโภคได้บริโภคได้อย่างปลอดภัย และก็มีคุณภาพ
บริเวณนี้คือห้องอะไรครับกัปตัน
บริเวณนี้คือห้อง สันทนาการห้องพักผ่อนของเจ้าหน้าที่เรือนะครับสังเกตได้ว่าจะมีทีวีนะครับ สามารถพักกันได้นะครับ เอาไว้ชมในขณะที่ เจ้าหน้าที่เรือพักผ่อนกันนะครับที่โต๊ะรับประทานอาหารที่สะดวกสบายนะครับในส่วนของห้องครัว ที่ไม่ได้ พยายามรักษาคอนเซ็ปต์ของเรือประมงเอาไว้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ ที่อยู่ภายในตัวเรือนะครับ เวลาเรือเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชาวประมงเนี่ยจะขับถ่ายกันนอกเรือทำให้ มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุคือพลัดตกน้ำได้นะครับแต่ของเรา ออกแบบมาให้ทุกอย่างคืออยู่ภายในหมดเลยนะครับ เน้นความเสี่ยงในเรื่องของการ เกิดอันตรายทางทะเลขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะพาท่านลงไปชมห้องพักผ่อนหรือห้องนอนของเจ้าหน้าที่เรือนะครับผมเชิญครับ
เวลาลงทำไมต้องหันหลังลง
เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรือที่ดีไซน์บันไดมาที่มีความชัน เน้นของการลดพื้นที่นะครับ จะให้เกิดความปลอดภัยก็คือต้องถอยหลังลง แล้วก็มือจับราวบันไดไว้ตลอดนะครับ
นี่ก็เป็นบริเวณ
นี่ก็เป็นบริเวณของห้องนอนนะครับ จะมีทั้งหมด6เตียงนอนนะครับ โดยเราออกแบบมาให้สามารถที่ เข้าไปนอนแล้วก็สามารถลุกขึ้นนั่งได้ อย่างสบายนะครับ
มีเครื่องปรับอากาศใช่ไหม
มีเครื่องปรับอากาศจำนวน1เครื่องครับติดตั้งอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็พัดลมระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะเป็นแบบวิถีให้ใกล้เคียงชาวประมงให้มากที่สุดนะครับ
แต่รู้สึกว่ามีความสะดวกสบายมากนะครับ
ครับผม ครับทำการสาธิตประมงอวนลากนะครับ โดยเรือฝึกปลาลังนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการปล่อยเนื้ออวนลากลงไปนะครับ ตามด้วยแผ่นตะเข้นะครับ แผ่นตะเข้ของเราเน้นเรื่องการลด พลังงานเชื้อเพลิงเป็นหลักนะครับทำให้เรือวิ่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้เราปล่อยสายลากลงไป ที่ความยาว 100 เมตรนะครับ ความลึกน้ำอยู่ที่ประมาณ 27 เมตรนะครับ โดยประมาณ 5 เท่าของความลึกน้ำนะครับ แล้วก็ทำการลากเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ที่เราลากครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเป็นการสาธิต เท่านั้นนะครับ โดยฉะนั้นเวลากู้อวนขึ้นมาก็จะเห็น ปริมาณสัตว์น้ำเนี่ยที่ไม่มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ การทำประมงของประมง พาณิชย์นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีขยะติดมาด้วย แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ทำแค่การสาธิตประมงอย่างเดียวนะครับ เรายังเน้นเรื่องของ การเก็บขยะ ที่อยู่ในทะเลมาทำการวิจัยด้วยนะครับ ว่ามีปริมาณเรื่องของไมโครพลาสติกในน้ำ แล้วก็ขยะทะเล มากน้อยเพียงไหนครับผม ครับหลังจากเราทำประมงอวนลากหน้าดินเสร็จแล้ว เราได้ทำการ ประมงลอบปูพับได้นะครับ การทำประมงลอบปูพับได้เราใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลาขนาดเล็กนะครับ ปล่อยไปประมาณจำนวน 20 ลูกนะครับ เป็นการสาธิตนะครับ ตามด้วยการปล่อยอวนจมนะครับอวนจม เสร็จแล้วเราจะเว้นระยะทิ้งระยะไว้โดยประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วทำการกู้ทั้งนี้เพื่อเป็นการสาธิตในการประหยัด เวลานะครับ สาธิตเท่านั้น
はい、この MV プラランの船はシーフデックのトレーニング department の訓練船として、今回日本のトラストファンドを活用して、施設をリノベーションして、現在、ここで、新しくお披露目することができました。今後とも皆様の、各国のですね、漁業者の方々にこの船を見てもらって、新しい技術として、取り入れていただきたいと思っています。
อยากจะให้ชาวประมงเนี่ย สนใจมาดูเรือได้เรือจะจอดอยู่ที่ท่าเรือ กองฝึกอบรมนะคะที่ป้อมพระจุล นะคะมาดูแล้วก็อย่างที่ท่านอธิบดีเรียนไปแล้วนะคะ บางอย่างที่คิดว่านำไปใช้ได้ก็เอาไปใช้บางอย่างที่ ยังคิดว่าไม่พร้อมไม่เหมาะกับเรือของท่านเนี่ยนะคะท่านก็ยังไม่ต้องนำไปใช้ บางอย่างที่คิดว่าต้องการแบบนี้แต่ว่าต้องปรับเพื่อจะให้เข้ากับเรือของเราเนี่ยก็ปรึกษาหารือกับทางช่างของทางเซฟเด็กทางวิศวกรของเรานะคะเรายินดีเลยค่ะที่จะให้ความข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยน ข้อมูลทางวิชาการกับพวกท่านทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรือปาลัง เรือประมงต้นแบบจากเซฟเด็ก ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประมงนะครับและก็ทางเซฟเด็ก ที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ